สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกๆท่านครับ ครับมื้อนี้ช่วงเที่ยงๆครับของวันที่29ครับ ตอนนี้กับฝนตกเด้อครับ FC เดินทางมาหาเซียนอเพ่งนะครับหาท่านอาจารย์เพ่งคงสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ว่าแนวทางตัวเลขครับอเพ่งสีเน้นย้ำให้เป็นตัวใดนะครับเอา FC เข้ามาแล้วครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ FC สิบ่ได้พลาดข่าวสารนะครับครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับฝนตกเด้อครับ FC นะครับ เดินทางมาอยู่ที่บ้าน คุณพ่อเซียนแก่นและก็อเพ่งครับนัดกันมาเอาโค้งสุดท้ายท้ายสุดร่วมกันนะครับ กลับมาเบิ่งว่าอเพ่งนะครับโค้งสุดท้ายนี่เสเน้นย้ำให้ FC เป็นตัวใด
ไปออก
เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับสัมผัสสดๆท่านอาจารย์เพ่งเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ถ้า FC ครับมาตามโค้งสุดท้ายที่อาจารย์มื้อนี้29แล้วเนาะ
ครับผม
ก็คือที่เป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ห้องสุดท้ายห้องสุดท้าย
เพราะว่าให้ FC เฮาได้ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งท่าน
ครับผม
29ก็คือสิพ่อท่านอยู่เนาะ
ครับผม
เอาครับมาเบิ่งนำกันนะครับ
โยนแล้วโยนแล้ว
เป็นใจบ่เนี่ย
โยนมาสบายแล้ว โยนแล้ว
ค่ะพ่อเป็นจังไดคะแนวทาง
โยน
ฝันไปค่ะพ่อ
ฝันเหรอ
งวดที่แล้วคือฝันแม่นคักแม่นแน่
นั่น
งวดนี้แห้งคักก็งวดก่อนเด้อ
ค่ะ
<laughs> ฝันคักเหรอ
อ
เขาเรียกครับพ่อใหญ่แก่นเลยงวดนี้
ืม เขา
ว่า
ตรงกันพร้อม
ฝัน
ตรงกับ
เบิ่งแล้วพ่อสิว่าให้ฟังฝันว่า
ค่ะ
ได้อุ้มเด็กน้อยเด็กน้อยเขาคลอดมาใหม่นะมันมีห้าแขน
อืม
โอ้
หาแขน
โอ้
เออห้าแขน
เด็กหน่อย
อีกหน่อย
เด็กน้อยแดงๆทารกนี่แหละ
เออ
น้ำหนึ่งคนแล้วพอหน่อยๆเนาะ
ครับ
ก็เลย
เอาให้พ่อ
คิดว่าเรียกเขาเรียกพ่อใหญ่แก่นนี่นำกันแล้วล่ะ
บอกความฝันไป
อืม
อันนี้เรียกความฝันนะคือ
ค่ะ
5115นี่แหละ
หาหนึ่งหนึ่งหาเนาะฝันเนาะ
ฝันว่าได้อุ้มเด็กหน่อยออกใหม่
นี่อุ้มเล็กน้อยออกไม้แดงๆนี่แหละมีห้าแขน
แต่ว่าแขนมีหาแขน
มีห้าแขน เอาคือแปลกประหลาดจังซี่เอาให้ผู้ใดเอาเขาก็บอกเขาว่าเป็นสัตว์ประหลาด ผมก็เลยอุ้มเอา
ในความฝันแม่นบ่พ่อ
นี่ตน แม่ในความฝัน วันนี้คืนที่สองมาฝันอีก ฝันว่านกออกมาจากโขนแล้วมือข่อยพันลัดไปจังซี่นกก็จับเอา จับนกนั่น ก็คิดว่าหาหนึ่งคือกันเหมือนนกก็เป็นหนึ่งมันก็หา
อืม
ก็เอาจังซี่เลยเหรอ
ก็สรุปแล้วคือมื้อที่แรก
อืม
ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
อุ้มนิดหน่อย
มื้อที่สองนี่ฝันว่าได้กำนกฆ่าโกน
ครับมันออกมาจากโกนแล้ว
ออกมาจากโกนแล้วกำหมดเลย
กำหมดเลย
โอ้เป็นฝันแบบว่าสองคืนซ้อนเนาะพ่อ
สองขึ้นสอนติดกันเลย
เอา เฮาสิตีเป็นตัวใด FC ก็ฟัง ท่านอาจารย์เพ่งเว้านะครับ แล้วก็ลองไปตีเอาลองเบิ่งแต่ว่าอาจารย์เพ่งว่า1551นี่ล่ะ แต่ว่างวดที่แล้วสิเว้าย้อนความเก่าเนาะเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับผม
ที่อาจารย์เว้าในให้ FC เบิ่งเนาะ
ครับ
ให้ FC ฟังว่า ฝันว่าได้ขี่สามล้อเนาะ
ปั่นสามล้อสามล้อปั่น
ปั่นสามล้อกระทูน
บ่ให้ FC เบิ่ง
งวดที่แล้ว
ก็ตีเป็น370 แล้วเนาะ
บ่
370กับอาจารย์ก็บอก FC อยู่ว่าตัดลิ้นเอาเนาะ
ตัดซื้อเอาตัดเลนเอา
มันก็สิไปตัดไหนตัด3773เนาะผมว่าเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วนะครับ อันนี้คือฝันงวดที่แล้วแต่งวดนี้ ท่านอาจารย์ก็ฝันแล้ว โอ้
ค่ะ
เด็กหน่อยก็ตะเก้ากับน้ำหนึ่งแล้วเด็กหน่อยเนาะ
หนึ่ง
อุ้มนี่ก็
เลขสูตรเฮาได้ซั่นพ่อ
บัดนี้เลขคำนวณนั่นเดี๋ยวพ่อยังจดให้ดอก
เอาให้พ่อเขียนให้ก็ได้
ครับ
จด
ครับ
เขียน
ให้ท่านอาจารย์เพิ่นเขียนให้เลยให้ FC ได้เบิ่งนำกันแต่จะว่า อันนี้เฮาเว้าเรื่องความฝันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับแม่น
ครับ แล้วก็มาเบิ่ง เลขสูตรคำนวณ โค้งสุดท้ายแล้วอาจารย์เน้นให้ FC คักๆเลย
โค้งสุดท้ายแล้วเพราะว่ามันนี่ก็29แล้วเนาะ
ครับแม่นครับ29แล้ว
บนเนี่ย
โตใหญ่ๆเลยเด้อพ่อ
ฮะตัวใหญ่เลยเนาะ
อ้วนๆครับอ้วนๆ
จ้ะ
ครับอ๋อ ครับนี่เป็นสูตรคำนวณ
นี่คือบนเลยล่ะเนี่ย
บน
บน
วิ่งสองบนบน
ครับ
ให้ชบาเพิ่นเขียนเอาก็ได้เนาะวิ่งสองเนาะ
ครับ
ไม่มีเขียนใส่นี่รถ
เขียนใส่หันก็ได้พ่อวิ่งก็ได้
เขียนใส่เลยครับ วิ่ง
อืมวิ่งบนสอง
2
ล่างบน
ครับ
จ้ะ
มันนี่เลขล่างบน
อย่างละหกขา
ครับ
สี่ขา
นี่ล่างก็มีส่ำนี้ล่ะ
วิ่งล่างดิ
วิ่งล่างก็คือ
ครับอาจารย์
วิ่งหาเม็ดเดียวเลย
อืมเอาวงกลุ่มเน้นๆแล้ว
อันนี้ก็วิ่งบนนี่ก็คือสองรถ
ครับอ๋อ ครับเอาได้
อันนี้ความฝันเนี่ยตั้งหากก่อน
ครับ
ค่ะ
ให้ FC เพิ่นไปพิจารณาเอา
เดี๋ยวครับอาจารย์ผมเดี๋ยวให้ผมอยากให้อาจารย์บนล่างนี่ถ้ามีครูมัก
เน้นเน้นเน้นวงกลม
สิวงกลมตัวไหน สิเน้นเพราะว่ามันเป็น29แล้วให้อาจารย์เน้นให้ FC เบิ่งดูว่าอาจารย์สิเน้นตัวใด
เน้นตัวนี้ล่ะ
บน
62
เน้นไปที่ 62
62 ข้างล่างก็คือตัวนี้
51 56
56
อืม
อืม
51 56ครับ
ข้างล่าง
ครับ อ๋อเตรียมแคปหน้าจอนะครับ FC
ตอนผมโทรบอกตอนนั้นก็712เนาะก็ให้
ค่ะ
ครับ
FC เพิ่นกันไว้เนี่ยซุมนั้นก็ได้
ค่ะ
ครับ
12 712อันนี้หลักร้อยคันสิเอาเพิ่นซื้อ3ตัวก็คือเอา7ใส่รถ
ค่ะพ่อ
หลักร้อยคือ 7นั่นบ่ครับ
หลักร้อยเป็นเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
เดี๋ยว
762นั่นล่ะเม็ดเดียวรถ
นะ 7 เม็ดเดียวนะพอเนาะ
เท่า
วันนี้เอาเลขดับนำบ่
ฟ้า 76 762
ให้ FC เพิ่น อยากให้ว่าเลขดับเพิ่นน่ะเพิ่นจังสิบ่ได้ซื้อ
ได้ครับ
เดี๋ยวสิให้เลขดับไปนำซั่นน่ะ
เอาครับอ๋อมีตัวใดแน่พอ
ดับเนี่ยเขียนเอาโลด
ครับ
ดับบนนั่นคือ0กับ4เด้อ
เอามานี่ดูสิเขียน
ดับบน 0 กับ
ดับบนหลัก
เอา
4
เฉพาะหลัก10เด้อ
ครับ0กับ4เอาเดี๋ยวให้ฉบาเขียนให้
0 กับ 4
ดับบนหลักสิบบ่พ่อ
หลัก10บนดับนั่นน่ะคือ0กับ4บ่มีติดเลยน่ะ
ครับ
0กับ4
0กับ4มีเท่านั้นล่ะ
ครับ
ให้สองตัวเอามาแสดง
นั่นล่ะ
ครับเตรียมแคปหน้าจอนะครับเดี๋ยวให้ทายท่ามกันหลายช่องนะครับ
แคปเทียละช่องเด้อ FC รอสักครู่นะคะ
ครับ ให้ เบากุ้งผ้ารวยครับพ่อวิไลให้โชคแคปนำก่อน แคปหน้าจอครับนี่ครับของอาจารย์เพ่งโค้งสุดท้ายท้ายสุดนะครับ แต่ว่าความฝันเฮาถ้าเป็นคืองวดที่แล้วนี่ เป็นตะมันอยู่นี่พอเพราะว่าฝันสองคืนซ้อน
ผมก็ว่าจังซั่นล่ะแต่ว่าก็มัน
ฝันคืนสองก็ได้กำนกเนาะกำมือก็หา นกก็น้ำหนึ่งอีก
แม่นๆนี่ล่ะ
คืนที่แรกก็ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยอุ้มเด็กน้อยก็นัก
เด็กน้อยมีหาเขียนเนาะก็แปลกคือกันคือเป็นฝันจังซั่นจังซี่เนาะ
นั่น
ด้วยหาแขนเนาะ
เออออกมาใหม่คือมีหาเขียน <laughs> คือยังพวกพยักพะอิหยังพลักพลามอิหยังเขาเอิ้นน่ะ
โอ้ ครับแม่น
เออ
หลายมือหลายเขียน ครับเอาบนนะครับแคปหน้าจอครับบนนะครับของอาจารย์เพ่งนี่เลขสูตรคำนวณว่าเกี่ยวกับความฝันกับมี52 62 72 82 92นะครับอาจารย์เด่นไปที่62เม็ดเดียวนะครับ หรือว่า FC บ่มักที่ตัวอาจารย์เด่นตัวอื่นก็จัดได้คือกัน นะครับ ล่างครับ อาจารย์ก็ มี50เนาะอาจารย์เนาะ 52 54 56 51อาจารย์เด่น2คู่สำหรับล่างนะครับ
ครับ ครับ
มี56 51ครับ
ครับ
วิ่ง5เม็ดเดียวสำหรับล่างนะครับบนวิ่ง2เม็ดเดียว
ครับ
ครับเป็นแนวทางฝากตอนกัน ดับบนหลัก10 0กับ
ครับ
4ดับหลัก10เด้อ FC ฟังให้ดีนะครับเบิ่งสคริปต์ให้ดี ดับบนหลัก10 0กับ4หลักร้อยเอา7เอา6เอา2ใส่
บ่แม่น
แม่นว่าอาจารย์เอา7ใส่
เฮ็ดใส่เลยหลักร้อย
ครับว่าหลักร้อย7เม็ดเดียวนะครับ
เดียว
ได้
นะครับสูตร3ตัวก็คือ7 6 2ครับ
ครับ
เป็นแนวทางฝากตอนกันแคปหน้าจอไว้ครับเดี๋ยวจะให้ช่องชบากับช่องผู้พาเพิ่นแคปหน้าจอ เอาคิดว่าสิโชคสิมันอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ให้ FC เฮาได้โชคได้มัน
ให้ที่เพิ่นได้โชคได้ลาภนำ นี่
วันที่1ใกล้สิสงกรานต์แล้ว
ครับ
ให้ FC ได้โชคได้มัน
ครับ
มีเงินพาลูกพาหลานไปเล่นน้ำสงกรานต์
ครับผม
เพราะว่าโควิดก็ปลดล็อกแล้ว
ปลดล็อกแล้ว
ครับเล่นสงกรานต์ได้ตามสบายได้ปีนี้ ครับสุดท้ายนี่ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณท่านอาจารย์แห้งนะครับเป็นอย่างสูงเลย นะครับฟ้าห้องฟ้าเหลี่ยมย่านฟ้าย่านฝนก็ทอกัน
ครับ
ฝนตกนะครับ FC ที่ไปจับอึ่งมือแรง สุดท้ายนี่ ขอกราบขอบคุณขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับผมครับผม